สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการใช้งาน ในแอปพลิเคชันในมือถือรวมถึงคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับก็มี เคล็ดลับมาแชร์กันอีกเช่นเคย ก็จะเป็นวิธีการลบแคช ในอัลบั้ม ไลน์ กันนะครับ โดยที่แชทไม่หายและก็จะเพิ่มพื้นที่ในมือถือของเรากันด้วยนะครับ ส่วนวิธีการลบจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยครับ ก็เริ่มต้นกันนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปยังในส่วนของแอปพลิเคชัน ไลน์ บนมือถือของเรากันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็เข้าไปยังในส่วนของ ตัวแชทนะครับ ที่เราจะต้องการ ลบแคชออกไปนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ เข้าไปเลือกในส่วนของเมนูกันได้เลยครับ โดยเมนูจะอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ที่เป็นขีด3ขีดนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาอยู่ในหน้าการตั้งค่านะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปในส่วนของการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ซึ่งเมนูจะอยู่ทางด้าน ล่างๆกันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าเมนูหน้าการตั้งค่าอื่นๆกันนะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังในส่วนของ เมนูที่เขียนว่าลบข้อมูลแคชในอัลบั้มกันได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามาก็ในส่วนของตัวระบบนะครับ ก็จะดำเนินการลบข้อมูลแคชในอัลบั้มนะครับ เมื่อลบเสร็จแล้ว ข้อมูลก็จะแจ้งว่าลบข้อมูลแคชในอัลบั้มแล้วกันนะครับ เมื่อลบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะกลับเข้ามายังหน้า การตั้งค่าอื่นๆกันนะครับ โดยในการลบแคชนะครับ ก็สามารถลบได้ทั้งในส่วนของ แชทส่วนตัวนะครับ และก็ใน แชทกลุ่มนะครับ ก็สามารถลบได้เช่นเดียวกัน นะครับ และใน สำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปการแนะนำวิธีการลบแคชนะครับ ในอัลบั้ม ไลน์ นะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ ในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาติดตามและรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ